สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่โครงการ ซี.เค.ซี. ระยองคอนโดค่ะโครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนสายหลักเลยค่ะของเส้นทางสุขุมวิทนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนั่นเองค่ะสำหรับโครงการที่นี่นะคะอยู่ใกล้กับโรงเรียนค่ะใกล้กับโรงพยาบาลระยองและก็ยังอยู่ใกล้กับเทสโก้โลตัสและบิ๊กซีอีกด้วยค่ะห้องที่เราจะพาไปชมกันวันนี้นะคะห้องนี้จะเป็นอาคารห้องชุดค่ะมี1ห้องนอน1ห้องนั่งเล่นและก็1ห้องน้ำนะคะส่วนในห้องเนี่ยจะน่าอยู่ขนาดไหนมีเฟอร์นิเจอร์อะไรให้บ้างตามโบเข้าไปชมด้านบนกันดีกว่าค่ะ ค่ะและห้องที่โบจะพามาชมกันนี้นะคะเราเดินขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมห้องนี้นะคะอยู่ที่อาคาร2ค่ะชั้น6ห้องเลขที่ 234/138 ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นอาคารห้องชุดค่ะจะมี1ห้องนอน1ห้องโถงแบบนี้ค่ะแล้วก็มีมุมครัวไว้ให้นะคะพร้อมกับ1ห้องน้ำและที่นี่นะคะมีระเบียงห้องด้วยค่ะเอาไว้ตากผ้าก็ได้หรือว่าใครจะวางพวกเครื่องซักผ้าก็ได้เหมือนกันค่ะสำหรับห้องนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาจะมี built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบเลยค่ะแบบพร้อมอยู่เลยมีทั้งชุดครัวนะคะที่ built-in ไว้ให้แล้วก็มีเป็นซิงค์อ่างล้างจานไว้ด้วยค่ะแล้วก็ด้านหลังของโบตรงนี้นะคะก็ยังมีชั้นวางนะคะตู้โชว์ต่างๆค่ะที่คุณสามารถวางของสะสมก็ได้หรือว่าจะเป็นชั้นวางทีวีนะคะตรงนี้ก็สามารถซื้อทีวีมาติดตั้งได้เลยค่ะพร้อมกับโซฟาขนาดใหญ่1ตัวและก็ยังมีเครื่องปรับอากาศให้อีก1ตัวด้วยกันค่ะ และที่ติดกับมุมครัวตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของส่วนห้องน้ำค่ะห้องน้ำที่นี่เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวไปชมห้องนอนกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งห้องนอนนะคะก็จะแยกส่วนพื้นที่ไว้อย่างชัดเจนเลยห้องนอนที่นี่มีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบเลยค่ะมีทั้งเตียงที่นอนนะคะแล้วก็ยังมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่สูงถึงเพดานห้องเลยค่ะแล้วก็มีชั้นวางทีวีด้วยที่สำคัญนะคะห้องนี้เรามีเครื่องปรับอากาศให้แบบพร้อมอยู่เลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม ซี.เค.ซี. ระยองคอนโด โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลระยอง มุ่งหน้าไปยังถนนสุขุมวิทประมาณ 2.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอยนครระยอง 26 ขับตรงต่อไปอีก 300 เมตร แล้วเลี้ยวขวา เข้าซอยสดใส ขับตรงไปตามทางเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
สำหรับโครงการ ซี.เค.ซี. ที่นี่นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาชมห้องนะคะหรือว่าชมสถานที่จริงสามารถพิมพ์สอบถามกันได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะและนอกจากเราจะให้ทุกท่านนะคะข้อมูลดีๆนะคะเกี่ยวกับห้องที่เราพาไปชมกันวันนี้ค่ะวันนี้นะคะเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะส่วนครั้งหน้านะคะเดี๋ยวโบจะพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วค่ะเจอกันใหม่ใน EP หน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ